กองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุน ประชาสัมพันธ์การบรรยายพิเศษ ไขความลับของโลกจากรอยตีนไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลก ณ เทือกเขาภูเวียง วิวัฒนาการปลาดึกดำบรรพ์ไขความลับของโลกจากรอยตีนไดโนเสาร์ การปรับปรุงแหล่งซากดึกดำบรรพ์ที่ขึ้นทะเบียน แหล่งรอยตีนไดโนเสาร์หินลาดป่าชาติ อุทยานแห่งชาติภูเวียง อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น ไดโนเสาร์ชนิดใหม่ของโลก ณ เทือกเขาภูเวียง ขุดค้นและเก็บข้อมูล ซากดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ หลุมขุดค้นห้วยประตูตีหมา อุทยานแห่งชาติภูเวียง อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น วิวัฒนาการปลาดึกดำบรรพ์นิทรรศการ มหัศจรรย์แห่งวิวัฒนาการสายพันธุ์ปลา From Fossils to Living Fish พิพิธภัณฑ์สินธรจังหวัดกาฬสินธุ์สนใจเข้าร่วมรับฟังออนไลน์ผ่าน Zoom Meeting Application วันอังคารที่ 16 กรกฎาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป เข้ามาฟังกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กองทุนจัดการซากดึกดำบรรพ์กันด้วยนะครับ